ส้มตำ
อนุญาตไปล้างมือก่อน
ส้มตำ คือว่าเรากินนี้เลย
เฮ้ยตายแล้วลื่น ลื่นแชมพูแน่เลยเนี่ย ตายเกือบล่ม
เออล้างมือ
อืมอืม
ล้างมือล้างมือ
อืมอืม
ก็มันต้องเขาห้องน้ำนั่นแหละ
อันนี้เป็นพริกติดโค้กนะครับน้องออฟแบบ
อร่อย
ไม่มีเผ็ด
จะมีเผ็ดนิดหน่อย
ใช่ปะไม่เผ็ดนิดหน่อยใช่ปะ
อ่ะเดี๋ยวแม่ตักให้
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่ตักใส่ของแม่ตักออกให้
ชิมดู
อยากกินฮอทดอกฮอทดอก
โอเคโอเคโอเค
เลือก มาชน เปิด
อร่อยไหมลูก อืม
อร่อยจนอร่อยเกิน
เผ็ดจ้าอร่อยไหม แซ่บ
นี่ผักที่ออฟชอบไหมนะ กะหล่ำ
ปิง
ไปเหยียบเอาไปทำไปเหยียบ
ไม่เอาอยากเอาแตงกวา
ไม่มี
ไหน ไม่มีเหรอ
ไม่มี
เยอะจัง
อืม
มะละกอสุกกับมะละกอดิบ
อันนี้มะละกอ มะ
ระวังหกแล้ว
ละกอ ค่ะ มะละกอสุกกับมะละกอดิบ
แล้วก็ อะไร
ปอเปี๊ยะ
แกงส้มมะละกอใส่ปลากระป๋อง
อืม เราก็ลองกิน
ช้ามันช้า
ส้มตำ
ไม่เป็นไร อืม เนี่ยต้องลองกิน
อร่อยเนาะ
แกงส้ม เพราะว่าอันนี้คือปลากระป๋องนะคะ
ว้ายหนูชอบ
อืม อืม อร่อยมาก
อร่อยจริง แต่สิ่งที่เราหลง
พอแล้ว
เดี๋ยวจังดื่มน้ำหน่อย
กี่ชิว
อันนี้น้ำเปล่า
อืม ขอขึ้นมา
ช้อนนี้ก็มาใช้เนาะใช้มือโอ้
อืม
ข้าวหวานเพชร
แหละน้
พริกติดโคก
ไม่
เยี่ยม
ลูกสาวเอาฟ้องเพิ่งถึงเบิด คุณแม่ไปร้องเพลงยังอ่านใหม่แล้วคุณแม่ไปร้องเพลงมา
ใครบอกใคร
นี่อันฟ้องทั้งเชียงราย
เมื่อกี้ก็เอาดูทาวเวอร์
เขาไม่เรียกฟ้องเขาเรียกเล่าให้ฟัง
มันฟังเอาก่อนนะเมื่อกี้เอาดูทาวเวอร์วันแค่แบงค์นะ แต่เขาบอกว่ามันนี้อยู่กับมันได้แต่ที่มีชื่อว่าหมอลำ
ดีแล้วให้แอปมันบอกไปเถอะว่าเรา ทำอะไรบ้าง
แต่แม่บอกว่าอยากได้หมอลำครับ
กินข้าวด้วยนะ
กินข้าวเถอะ นี่กินข้าวหมดก่อนไหมเนี่ย
ยังไม่ได้รวมนับงานยกของนะ
แอม
อืม แม่
ของเอวตักเอา
หนูกินข้าวประมาณ1 นาทีตอนนี้เนี่ยเกือบหมดแล้ว
อืม กินเร็วกว่าแม่อีก เอาอีกได้ไหม
ได้
อืม
อร่อยเกิน
เอาถ้วยด้วยกัน
กิน 4 โมงกับพากันกินไข่
ฮะ
กินข้าวกับไก่
ใช่
นี่น้องกับเอื้อยเพิ่น
4 โมงแรกเหรอนะ
ไปทอดไข่กินเอง
ว้าว ว้าว
อืม
ดูระเบิดด้วยแม่
น้องอ้อมน้องต้องกินข้าวด้วยนะ
ว้าว อันยังไม่หมดกับยายอีกเนี่ย อันมันยังให้ดูก่อนอ๋อเอากับยายอ๋อยังไม่หมดกับข้าวเลย
ว่าจะลำบากนะ
ไม่ลำบาก
ไม่มีไฟ นั่งไหม สุดยอด
แม่แม่
แม่
แม่
อืมไม่เป็นไร
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่หรอก
แค่หน้าจอ
ไม่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่เอฟไม่ค่ะ จินโชใช่
เอาเพิ่มไหม
เอาแน่นอน เอาเกิน ข้าว
เอาข้าวอีกเนาะ
ว้าว
ยกอย่างเงี้ยยกอย่างเงี้ย
เอาหมูยอ น้ำมันแม่มือเอาแกกินน้ำมัน
ตัดเลยตัดเลย
โตดองชี
แม่เพิ่มให้หนึ่งทัพพี
โอ้
พอไหม
ทีวี
พอ
ตามตู้ตีสอง
แต่ยังเหลืออีกอยู่ถ้าไม่พอก็บอก
ได้ ทีนี้หนูลอยแล้วตอนนี้
ตังตู้อีชอง
เอ อว่าหัวจักบิดจิต โอ้โอ้ บักลาบักลาพ่อแล้วนะลูกออฟ
กินให้หมดก่อนเข้าใจมา
ไม่พอก่อนน้องยังไม่กินข้าวเลยน้องกินแต่
ของมันของทอด
ใช่
น้องต้องกินข้าวด้วยลูกเออ
แม่
อย่าเคาะจาน ทำเสียงดัง
แม่ตอนที่เราบอกว่า ทำเองไม่ค่ะตอนนี้กลายเป็นกินโชว์แล้วค่ะ
อืม
ต้อง แม่หนูมาเจอคลิปนึงนะ ทำฝาไว้น้ำไม่ค่ะที่นอนค่ะใช่
ทำไว้จะได้เป็นเขาเรียกว่า
ว้าว
story ของเรา
ว้าว
แล้วเวลาเพื่อนพวกหนูโตขึ้นจะได้เห็น
ว้าว
จะได้ดู
ว้า ว
เหมือนเมื่อคืนแอปเห็นคลิปตัวเอง
ว้าว
นึกออกก็ยัง
ทำตู้อีชง
ทุกคนยังอยู่ระดับหนึ่งกันหมดเลย
ตามตู้
ยกด้วยลูก
หนูอยู่ระดับสองกันหมดแล้ว
อะไร
แม่อยู่ระดับหนึ่งยายอยู่ระดับหนึ่งออฟอยู่ระดับหนึ่งหนูอยู่ระดับสอง
เรื่องอะไร
อะไรอะ
กินข้าว
อืม
เอาแบบ เอากับอะไร
ยังไม่ขึ้นลำดับเลย
หนึ่ง
แล้วแม่อะ
ระดับสุดท้าย
และยายอะ
นี่อันดับสุดท้ายออฟก็สุดท้าย ที่สอง
แม่ป่ะ
ที่สอง
แล้วใคร
พี่แอฟกินข้าวเก่งเหรอ พี่แอฟหมดไปแล้วนะสองจาน
เดี๋ยวหนึ่งอยู่
อ๋อเออหนึ่งจาน
ถูจาน
ออฟเนี่ยยังไม่ได้สักจานเลย
อัพได้เท่าไหร่
ยังไม่ได้ไง
สีรู้
ศูนย์
เนี่ยแม่ก็เหมือนกันแต่แม่กำลังจะเป็นหนึ่งละ
ใช่ปะ
เดี๋ยวให้หนึ่ง
แต่ตู้กับยายกับออฟดิ
ต้องสอง ต้องสองก่อน
แม่แม่งานตู้กับยายกับออฟดิ
ไม่เหลือ
ใช่
เลิก
เอาหัวใจมันแข่งกันใครจะหมดก่อนกัน
ไม่ทำไม่ทำลูกออฟยกขาเก็บขาเลย
นั่งนั่งเหมือนยายเลยลูก
แม่ อาจารย์อันดับหนึ่งแล้วเย้เย้เย้
นั่งดีๆเถอะลูก อืม
แล้วแบบจะมาเลย
เนี่ยเอามาตั้งนี่ก็ได้ถ้าไม่ถนัดอ่ะ
อร่อยไหมแม่ ล่าน้ำซอส แม่ค่ะหนูอยากรู้ปลาร้าสกปรกจริงดิ
กินอยู่
หนูไม่รู้
มันจริง
ยายบอกให้ยกถ้วยออกไง มันจะได้ไม่หก
ทำดี
พอข้าวหกเราเหยียบไป ขาพื้นบ้านมันก็เหนียวไปทั่วทีเนี้ย
ๆเอาอีกเหรอ ไปเอาเลยไป
ไม่เอาละ
ไม่เอาละ
ขี้เกียจ ขี้เกียจเดิน
เพราะว่าผมไม่กินไม่หมดเพราะว่าไม่ไหว
กินไม่หมด
กินไม่เบิด
อัพดู
ทำไมถึงไม่ไหว
แม่เพราะว่า
นี่ไง มันกินไม่ไหว
ไม่เอาละ ฉันกินส้มตำเท่านั้นหนูไม่ชอบกิน
กินของที่หนูเลย
กินไม่ไหวอะ ไปก่อน
เที่ยวกินเบิดหมูเลย
ไม่ไหวแล้ว
ไปล้างมือลูก เดินดีๆนะเดี๋ยวเลื่อนอ่ะ
เดี๋ยว
เดินกินทั้งวัน
แม่เปิดไฟให้หน่อยมันมืด
ไปไหนแอบ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แอปเปิดไฟให้หน่อย
ไม่อย่าลืมเซ็นเซอร์ด้วยนะเสืออาจจะเห็นโกกระโดดหนูด้วย
เพราะว่าผมกลัวความมืด
ด้วย
ก็หนูเดินแบบเนี้ยแล้วมันก็แบบเปิดอะ ไปไหม
ช้อนนี้เลยได้ไหม
ก็อยู่เดี๋ยวจบ
อยากซดไง
I am sorry
ไปดื่มน้ำก่อน
ตอนนี้หนูกำลังปิดชิคกี้หนู
โ
โคก
มาเล่นมือถือต่อเลย
วางทั้งสองคนเลยแม่ได้ข่าวว่าเล่นทั้งวัน
แม่หนูชอบไปงานอ่ะ
วาง
หนูยังไม่ได้จับ เมื่อกี้หนูจับแต่ว่าหนูไม่ได้เล่น
เอามาเก็บทางนี้เลยทั้งสองเครื่องเลย
โอ้ย sorry วางแล้วค่ะ แม่หนูชอบทำไปงานอ่ะหนูก็ถือไว้เนี่ยชอบทำไปงาน
ถ้ามันอะไร อะไรเลย
วาง เอาโทรศัพท์มาวางไว้ตรงแขนโซฟา
รอเลยพลังหนู แม่
เห็นไหมเอามาวางไว้ที่แขนโซฟา
มันไม่ได้มันต้องชาร์จตรงกลาง
ปิด ไปกดตกลงในโทรศัพท์ด้วยไม่ให้ชาร์จแล้วครับลูก เพราะลูกเล่นทั้งวันแล้วคุณยายฟ้องแม่แล้ว
นี่ ได้แล้ว แล้วเราเจอ ตัวอะไรอ่ะ
แมงโบ แม่อยู่อันดับสองแล้วใช่ไหม
อืม
ตอนนี้แม่อยู่อันดับหนึ่งแล้ว
แม่แต่ว่าจะไม่กินกันนะ
บอกว่าพวกเราอยู่อันดับหนึ่งกันหมดแล้ว ไม่อยู่
ยายอาตับ
ยายกินหมดยัง จานแรกอะ
อันที่ลุย
อย่าง
ฮะ อัพ แม่ยายอยู่อันดับสามแม่อยู่อันดับหนึ่ง
แม่สู้ๆนะอยากดี
<laughs>
แม่สู้ๆนะแม่สู้ๆแม่หมดเยอะยัง
ขี่คอพี่เลย ไอ้ ยายสู้ๆสิยายยังไม่ถึงไหนเลย
แม่หมดเยอะยัง
มันมีฟัง
แม่หมดแล้ว
ฮะ
กดเลย
อืม เออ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 ปวดขา
อ๋อ
คือ
ที่หลังแม่ขอทิชชู่แน่ลูก ขนมสีฟ้าขนมที่หนูบอกว่าอร่อยอ่ะนี่ทิชชู่อยู่เนี่ย
เอาไปค่ะไหนเหรอ
อืม
เธอ
อืม
ไอ้จะพูดไว้ มันตัวช่วงวันเนาะ แย่
What is that?
อืมถั่ว อืม
เย่
ไม่ถั่ว
ไม่อยากกินอ่ะ
มันม่วง
นี่
ที่บอกให้คนนั้น
แม่มีแต่คุกกี้อะแม่
มันเรื่อง
ซื้อ มันมีไปซื้อ
อันนี้ไม่อยาก
ตัวที่น้องแอปมันบอกว่าซื้อมาเยอะๆเลยนะแม่ พูดหนามาซื้อมันกิน
อันนี้ใช่ไหม อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ดูครบยังมันมีสองถุง
ไม่เอาถูกไหม พิซซ่า
แต่ว่าก็เขาเนี่ยเหลือกินตอนเที่ยง
เฮ้ย
ค่ะ ขอบคุณขายยัง
ซื้อมาเองเลยเหรอ
หืม
ซื้อมาเองเลยเหรอ
วันนี้ซื้อมาเอง
ว้าว thank you
แล้วเรามาทำขนมจีบกันนะ
อร่อย
แล้วเรามาทำขนมจีบกัน
นี่พอแล้ว
อ้าวเดี๋ยวเก็บของเด้อพี่
แอมแอม
เดี๋ยวก็เรามาทำขนมจีบกัน เยอะโต
แบ่งกันกินน่ะ แม่ซื้อมาแบบว่าอย่างละอันเนี่ยเพราะว่าแบบ
เยอะโต
อยากแบ่งให้กินทุกคนและให้กิน
เยอะเยอะเยอะ
ทุกรสชาติ
เยอะโต
กินได้
เก็บไว้เก็บไว้ยัง
มันลอกเอา
แล้วเราทำอันนี้ก่อนนะยูโซ
ไม่ได้
เยอะโตเยอะเยอะเยอะ
อ๋อไม่เอาลูกมันเล่นยาไม่ได้เด็ก
ไม่กินยา ไม่กินยาเหรอ ไม่กินยาเหรอ
แล้วหนูไม่บิดทางเนี้ย
เอาวะ อุ้ย
มันวันนี้มันกรอบมากถึงมันเนาะ
อืม
เมื่อวานมันยังไม่เท่าไหร่เลย
อ๋อมันอบนุ่มๆอร่อยดีอันนี้
ไม่อยากกินนะ ตอนนี้เราไม่อยากกินแหละแต่จะกินของที่แบบอร่อย
ไม่แปลว่าไม่อร่อยหรอมีฮอทดอกด้วยเดี๋ยวเอามาให้
อืมเนี่ยอันนึงที่เป็น
แต่อยากกินขนม ขนมขนม
ขนมพิซซี่
เราอยากกินพิซซ่า
<laughs> ไม่มีพิซซ่าไงมันมีแต่พิซซี่ เนี่ยพิซซี่
โยนทำไมวะ
พิซซี่กับพิซซ่า
<laughs> น้องพิซซ่า
พิซซ่ากับ
พิซซ่าอันใหญ่ใช่ไหมอันเล็กมันพิซซี่
พิซซ่าพีสี่เหรอ
หนูครั้งนั้นแม่ซื้อเป็นแบบเนื้อสีสี อ่อนๆอ่ะ
มันเป็นพิซซ่าพีสี่เหรอ
อันนี้กรอบเกิน
อร่อยเลยเนาะ
อืมเพราะว่ามันกรอบหนูไม่ชอบ
อ๋อตายหมดแล้ว
หนูชอบนุ่มๆมันอร่อยอ่ะ คือมันฉีกได้ง่ายขึ้นแต่นี่มันแบบ กรอบเกิน
นี่เอาตัวนี้มาไหนมันมีแต่ช็อกโกแลต
ฮอทดอกอร่อยแบบ ว้าว
อื
อื
ม
ม แล้วมัน
ว้าว
อร่อยไหม
ว้าว
ว้าว
มากคือเนื้อมันไม่
อืม
แล้ว
ยอด
เนื้อตัว
เราให้3 ดาวเพราะอะไรรู้ไหมมันไม่นุ่มเกินไป
วันนี้มันกรอบเนาะ
เออหนูไม่ค่อยชอบ
เยอะ
ทีหลังเก็บผักขาวซอยยาเด้อ
เยอะเยอะ เยอะ
ยูสุ
เยอะเยอะเยอะ
เออ ไปเก็บผักขาวช่วยยาย
ฮะ
เอาบางที่ซี่ก่อน เออมาเก็บของ
ให้ตัวเองกินเหรอ
ไม่เก็บหมดเลยไปพี่แอฟลูก
เอาแล้วจะเก็บหมดเลยทำไมไม่ไหว เก็บแค่ประมาณนี้แหละ
อื ม
เอาแบบอาจารย์พี่จะเก็บของ
อืม แล้วพี่แอฟจะเก็บกับข้าว เก่งมาก
ยายจ๋า
ไหวลูกเอานี่ไป
มันเป็นพิซซ่า
พี่สี่
เหมือนพิซซ่าพิซซ่าเหรอ
อืม
ไปฝาแฝดกันสิ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
ว้าย แม่
แม่ตู้เรา
มีพิซซ่า
ตู้เราเหลือแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เหลือที่ว่างใช่ไหม
ใช่ ถ้าใส่นี้คือเต็มแล้ว
อันเนี้ยอร่อยไหมครับ
ไม่ไหว เราไม่